นี่งานที่สามแล้วเนี่ย
ต้องร้อง เจอกันเมื่อไหร่ต้องร้องที่นั่น
ครับ
จะอยู่ในตำแหน่งหรือไม่อยู่ในตำแหน่งผมเจอต้องเรียกขึ้นมาแล้ว
ดีฮะยินดีฮะ
สบายผมแล้วไปไหน
ดังแล้วผมดังแล้ว
โดยเฉพาะมาที่สิงห์บุรีนี่ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครั้งแรก
เอาผ้าไป
ซับให้
ซับเหงื่อซับอะไร แล้วบอกว่าผมจะเปิดร้านที่นี่บอกเออดีถ้ามีโอกาสแล้ว
ที่ไหน
ถ้ามีโอกาสแล้วจะมาเปิดแล้วเปิดเลยใช่ไหมของแชมป์ดีใจมาก ทำอะไรพ่อแม่ทำอะไรเดี๋ยวถามนิดนึง
พ่อแม่รับราชการครับ
เฮ้ยแล้วมึงรวยขนาดนี้เหรอ
ไม่เป็นไรปปชไม่ได้มา
เอ้ยดีแล้วดีใจดีใจที่ ทำให้เป็นหน้าเป็นตาของสิงห์บุรีและสถานที่ landscape เนี่ยดีมาก และโดยเฉพาะต้องสนับสนุนลูกๆหลานๆพี่ๆน้องๆเหล่านี้เอาเข้ามาทำงานเพิ่มงานนะครับ ไปพูดมากไปเดี๋ยวไม่ได้ร้องเดี๋ยวมา คอยรับคอยรับคอยรับเดี๋ยวขึ้นคุยกันก่อนดีดีแล้วไปรับนะ
อ๋อ ได้ ครับได้ เอา ผู้จัดการเอาวางไว้บนโต๊ะข้างๆก็ได้ครับ โต๊ะขาวไว้บนโต๊ะขาวก็ได้ครับ เอาวางไว้บนโต๊ะขาวก็ได้ครับเดี๋ยวผมให้น้องไปหยิบ ครับครับขอบคุณครับ ครับ ได้ครับขอบคุณมากครับ
เดือนเพ็ญ สวยเย็นเห็นอาราม นภาแจ่มนวลดูงามยังชื่นน้อยยามเมื่อลมพัด มา แสงจันทร์นวลชวนใจข้า คิดถึงถิ่นที่จากมา คิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยหนาว ไฟ สุมควายตามคอ คงยังไม่มอดดับดอกจันเอ๋ยช่วยบอกให้ลมช่วยเป่า สุม ไฟให้ แรงเข้า พัดไล่ความเยือกเย็นหนาวให้พี่น้องเรานอนหลับอุ่นสบาย เร ไร ร้องดังฟังว่า เสียงเจ้าที่เฝ้าครวญหา ลมเอ่ยช่วยพากระซิบข้างกาย ข้า ยังคอยอยู่ไม่นาย มิเลือนห่างจากเลือนคลายคิดถึงมิวายเมื่อเราจากกัน ลม เอ่ย ช่วยเป็น สื่อให้ นำรักจากห่วงดวงใจ ของข้านี้ไป บอกเขานั้น นา ให้ เมืองไทยรู้ว่า มินานอกที่จากมา จะไปซบหน้ากับอกแม่เอ๋ย ลม เอ่ยช่วยเป็น สื่อให้ นำรักจากห่วงดวงใจ ของข้านี้ไป บอกเขานั้น นา ให้เมืองไทยรู้ว่า ไม่นานลูกที่จากลา จะไปซบหน้ากับอกแม่เอ๋ย ให้เมืองไทยรู้ว่า ไม่นานลูกที่จากมา จะไปซบหน้า กับอกแม่เอ๋ย ขอบคุณมากครับ
สุดยอด
ขอบคุณมาก
ไม่น่ามาเป็นนักปกครอง ถ้าเจอกันเร็วกว่านี้นะมาเป็นศิลปินดีกว่าขอบคุณมาก
ดังไปแล้วเนี่ย ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับขอบคุณมากครับ
โอ้โหไม่ไหวแล้วเดี๋ยวผมไม่ทันงานชัยนาท